เมื่อของมันไม่เที่ยงไม่สุขเราก็มักไปยึดมัน ยึดว่ามันต้องเที่ยง ยึดว่ามันต้องสุข ยึดว่ามันต้องเป็นไปตามใจ แต่ที่ไหนได้ มันไม่ได้เป็นไปตามใจเราเลย จะทำยังไงดีหากเราหยุดยึด แล้วกลับมาภาวนากันต่อไป สำหรับตัวอย่างในวันนี้การภาวนานั้นก็อยู่กับที่เราจะถูกจริตกับคำไหน ส่วนผมแล้วผมถูกจริตกับคำนิพพาน ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ภาวนาว่านิพพาน นิพพาน นิพพานอย่างนี้ มันก็เป็นอันที่สงบใจในเวลาที่เรานั่งสมาธิไปบ้าง แต่เมื่อเราออกมาแล้ว เราจะภาวนาอะไรได้บ้าง ความหวังของพระผู้ภาวนาทุกท่านก็อาจจะเป็นพุทโธพุทโธอย่างนี้ก็ได้ แต่เราเอาเอาเอาใส่ใจเรานิดหนึ่งว่า ถ้าหากเราไม่ตรงจริตกับคำนั้น แล้วเราจะใช้คำไหนได้บ้าง ไม่เที่ยงหนอ เที่ยงหนอ แบบนี้ก็ได้ ถ้าคุณถูกจริตกับมัน แต่บางครั้งบางคราวการถูกจริตก็ทำให้เราหลงผิดว่าเราต้องได้ยึด เราต้องได้มา จนคำว่าเราเอาเราเป็นออกมาแบบนี้ มันก็เลือกที่จะยึดความผิดนั้นไว้ว่าเราต้องเที่ยงอยู่ตลอดเวลา เราต้องมีอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับผมแล้ว การที่เราเอาเป็นนั้นก็คืออีกหนึ่งที่มีความเป็นกระแสแห่งทุกข์นั่นเอง เมื่อเรากลืนกระแสแห่งทุกข์เข้าไป เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเราค่อนข้างที่จะไม่รู้อะไรจริงๆ แต่เราลงมือทำด้วยความไม่รู้ของตัวเราเอง แต่สลับกันไปวนมาก็มันไม่เที่ยงของตัวมันเองนั่นแหละ สำหรับความที่เรามักหลงผิดกันว่าก็คือเรานิพพานแล้ว ให้ตายสิว่าเราไม่ได้นิพพาน เรายังมีกิเลสตัณหา ความอยากมี ความอยากเป็น เรายังมีสิ่งนี้อยู่ แต่เราค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยนมันออกมาได้ ว่าสิ่งที่เราปรารถนาแล้วจริงๆก็คือสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย มันจะรู้สึกเบื่อเหนื่อย เบื่อหน่าย ไม่อยากเอา ไม่อยากเป็น ความรู้สึกนี้ก็คืออยู่ในกระแสแห่งความทุกข์เช่นกัน เพราะมันเป็นเช่นนั้น มันจึงเกิดทุกข์ เพราะเมื่อเราทำตนให้ดับทุกข์ มันจึงเป็นเช่นนั้นเอง วันนี้ผมก็คงจบเรื่องการภาวนาลมหายใจ สำหรับเคล็ดลับที่ผมนำมาใช้และมันตอบโจทย์กับผมมากก็คือการที่ลมหายใจเข้าเป็นนิ ลมหายใจออกเป็นพาน เรื่องราวเหล่านี้จะไม่มีคุณเลย นอกจากจะมีไม่มีหนังสือเล่มนี้กับผมที่มาสอนผมอย่างจริงจังคู่มือมนุษย์นั่นเอง ลองไปหาอ่านดูนะครับว่าเรากำลังนำพาตัวเองไปในทิศทางไหน หรือเรามีอะไรที่เราจะนำพาตัวเองไปได้ในถึงเส้นทางที่เราอยากจะเป็น อยากจะไป อยากจะเอา อยากจะยึด สละสิ่งเหล่านี้แล้ว แล้วคุณจะพบกับความอุทาหรณ์แห่งใจนั่นเอง วันนี้ผมคงขอลาไปก่อนกับชั่วโมงนี้ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปภายหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบพระคุณครับ